ก็มาถึงเส้นทางบุญเส้นแรกของเรานะครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำนาคานะครับ ถนนของเราก็น่าจะเริ่มต้นจากจุดนี้แหละ นะครับ สนับสนุนโดยเขาช่องนี่นะฮะ โอเคนะครับ ถนนทางเข้านะครับของอุทยานแห่งชาติถ้ำนาคาตัวนี้ มีพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 844 ตารางเมตร โดยแยกเป็นถนนทางเข้านะครับ ก็คือถนนเนี้ยที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ย อันนี้ก็ประมาณครึ่งๆนะครับ ก็ประมาณ 422 ตารางเมตร แล้วก็เป็น ทางด้านโน้นนะครับที่เป็น ลานจอด รถข้างหลัง หรือว่าพื้นที่สำหรับ พักคอยหรือพื้นที่สำหรับ เป็นลานกิจกรรมนะครับ โน้นทางโน้นอีกประมาณ200โทษ422 ตารางเมตรนะครับ รวมปริมาณขยะนะครับที่ใช้นะครับที่ใช้เฉพาะเส้นทางบุญเส้นแรกก็คือ ถ้ำนาคาเนี่ยนะก็จะ มีปริมาณขยะอยู่ประมาณ1ตารางเมตร 1 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตร ก็ตีว่าใช้ขยะประมาณ 844 กิโลกรัม เกือบตันนะ800 กว่ากิโลนะครับ อันนี้ก็ประชาชนก็วันนี้วันหยุดนะประชาชนก็จะเข้ามา พักผ่อนนะครับ แล้วก็มาแสวงบุญมาเดิน เที่ยวนะครับ จริงๆเขาเรียกว่าเส้นทางบุญมากกว่านะครับเส้นทางบุญมากกว่า ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นของอุทยานจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ นี่ มีคนถูกรางวัล ที่หนึ่งเยอะแยะเลยจากที่นี่นะครับแวะเข้ามา โอเคอันนี้ ผมพาเดินผ่านมาทางลานกิจกรรมนะครับลานกิจกรรมปกติจะ อันนี้ก็จะเป็น ลานที่ก่อนหน้านี้ทางชุมชนนะครับ ชุมชนหรือทางไกด์อาสาก็จะเป็นที่พักผ่อน อันนี้พี่ไกด์เขาก็คัดแยกขยะนะครับคัดแยกขยะให้เรานะครับ เอาไปใช้นะครับ บางส่วนเอาไปใช้ทำถนนของเราด้วยนะครับ แต่บางส่วนก็ ผมแนะนำให้อุทยานเอาไปขายนะครับ แต่ขายก็คงได้ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง เต็มหมดนี่น่าจะได้ ประมาณเท่าไหร่นะพี่ไกด์
นะครับ
ถ้าเต็มนี่น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่เกิน200ครับ
ไม่เกิน200โอเค พี่ไกด์บอกไม่เกิน200ก็
แต่ว่ายังดีครับยังเป็นค่าน้ำค่าอะไรให้
ยังดีนะนี่ ได้ค่าน้ำค่านั้นก็เอามาทำถนนนะทำถนนนี้ดีกว่า โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นถ้ำนาคาอยู่ทางนี้ทางขึ้น เดี๋ยวผมจะพาเดินไปทางขึ้นหน่อยนะฮะ เหนื่อยพอสมควร ผมคงพาเดินไปสักแป๊บหนึ่งอะฮะ ทางนี้พอดีเราไม่ได้ทำไว้นะครับ ยังคงความเป็น ธรรมชาติก็มีกรวดนิดหน่อยนะอยู่ เป็นทางเดิมนะเป็นทางเดิมเป็นทางดินเดิม ผมถามทางเจ้าหน้าที่ว่า ทางแบบไหนอะเดินสบายที่สุด เขาว่าตอนฝนตกเดินสบาย เพราะว่าหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งที่มันเป็นลักษณะของฝุ่นอย่างเงี้ย มันเดินแล้วมันจะลื่น นะเนื่องจากฝุ่นแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะเดินแล้วมันจะเกาะติด นะเกาะติดเท้าดินมันจะแน่นหน่อยนะครับ เพราะเดินยากกว่านะครับผม เหนื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวท่านมาเดินเองแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่ที่ทางขึ้นพระธาตุภูลังกานะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ทุกท่าน เดินเองแล้วกันนะ ไม่ไหวละ
ตอนขึ้นยังแบบดีหน่อยเย็นหน่อย ขาลงร้อนช่างมันเพราะว่าเราลงแล้ว
โอเค ผมเดินแค่นี้แล้วนะครับ ไปดูอีกหน่อยแล้วกัน ป้ายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะหาว่าผมเดินมาไม่ถึง นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับผม ถือว่าเดินถึงแล้วนะฮะแค่นี้ละ
บนถนนสายนี้นั้นทอดยาวไปไกลแสนไกลล้อมด้วยใจแต่งเติมด้วยความรัก
ออกจาก อุทยานแห่งชาติถ้ำนาคามานะฮะแล้วก็ ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราทานเมื่อกี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็เลี้ยวขวาคราวนี้เราจะไป พระธาตุนะครับภูลังกานะครับพระธาตุภูลังกา อันนี้เราก็จะเห็นพระธาตุภูลังกาอยู่ขวามือบนยอดบนโน้นนะครับ โอเคนะครับ มาถึงเส้นทางบุญ เส้นที่2แล้วนะครับผม วัดพระธาตุภูลังกานะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ถนนสีเขียวที่เราทำทางเข้าวัดพระธาตุภูลังกากันนะครับ
เราต่างก็ฝัน อยากให้โลกนี้มีแต่สีเขียว ต้นไม้ลำธารภูเขา ท้องทะเล กลับมาสวยงาม ลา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  ลาลา ลาลา ลา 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 ลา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  ลาลา ลาลา ลา
มาถึงเส้นทางบุญเส้นที่2นะครับผมทางเข้าพระธาตุภูลังกานะครับเส้นทางนี้มี พื้นที่ประมาณ 1,428 ตารางเมตร นั่นก็เท่ากับว่าเราใช้ขยะไป ประมาณ 1.4 ตัน ก็เยอะเหมือนกันนะหลายลำรถ10 ล้อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ เดินทางผมเดินเท้านะ ทางขวามือก็จะเป็นที่จอดรถ ที่ผมเดินนี่ก็คือ1ตารางเมตร เราใช้ขยะพลาสติก1กิโล แต่เรามองไม่เห็นนะฮะเห็นแต่ ยางมะตอยสีดำๆเพราะมันหลอมรวมละลายไปกับ ยางมะตอยเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นทาง ที่จอดรถนะครับเลี้ยวขวาที่จอดรถแล้วก็ถ้าเดินตรงไป ก็จะเข้าเขตอุทยานจริงเขาจะมีด่านอยู่สองด่านนะเมื่อกี้ผ่านมาแล้วด่านแล้ว นี่เจ้าหน้าที่เขากำลังเตรียมการ สำหรับ พิธีรับมอบพรุ่งนี้อยู่นะครับ อันนี้เดินมา อันนี้เป็นที่ทำการ อุทยานแห่งชาตินะครับผม ก็สิ้นสุดถึงตรงนี้ ทางเข้า ที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ภูลังกา ตรงนี้เราไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรเขาอยากคงสภาพไว้นะครับ ทางขึ้นพระธาตุก็ เลี้ยวซ้ายนี่ เป็นทางธรรมชาติอยู่นะครับ สวัสดีครับ ร้อนไหมครับ <laughs> พัดลมสองตัวขอโทษที่ถาม <laughs> ก็ อันนี้ทางเดินลงไป ทางธรรมชาติทางเดินลงไปเพื่อจะไป ทางขึ้น วัดพระธาตุภูลังกานะครับ ตรงนี้ ขึ้นไปบนน่าจะมีเสียง คนขึ้นไปข้างบนนะ อันนี้ก็เส้นทางบุญเส้นที่2นะครับผมทางขึ้นพระธาตุภูลังกานี่ก็ผมก็ มาดู ความเรียบร้อยก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรสวยงาม จากนั้นจะพาไปดูอีกที่หนึ่งน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่จัด สถานที่จัดงานสำหรับส่งมอบให้กับทางอุทยานไว้ใช้ประโยชน์นะครับก็คือเป็น ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาเป็นสำนักงานนะครับสำนักงานที่ทำการอยู่ตรง ฝั่งของจังหวัดนครพนมก็คืออุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยมันคาบเกี่ยวกับพื้นที่2จังหวัดก็คือมี จังหวัด บึงกาฬกับจังหวัดนครพนมสองที่ที่เราเดินไปดูเนี่ยก็คืออยู่บึงกาฬนะครับ อีกที่ที่ที่สาม ที่จะไปที่ มอบถนนนะครับ อันนั้นอยู่ฝั่งของจังหวัดนครพนมนะครับผมเดี๋ยวจะพาไป